ทำไมเราถึงต้องลงทุนคะคุณลุงคะ
คือ โลกเนี่ยนะฮะมันมันถูกปกครองด้วยระบอบนะฮะระบอบซึ่งทั่วโลกเนี่ยมันก็หลบซ่อนกันยังไงก็ตามแต่ก็เรียกว่าทุนนิยมสามัญนะฮะ คือว่านักการเมืองเขาจะใช้หลักการ inflation เนี่ยขึ้นมาปกครองประเทศแล้วก็พิมพ์เงินเพิ่มอะไรเพิ่มก็เป็นผลประโยชน์นะฮะแล้วก็ได้เป็นนโยบายประชานิยมด้วยคือเอาเงินประชาชนซื้อเสียงประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ทุกประเทศเหมือนกันหมดนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย inflation เป็นเรื่องซึ่งหลีกเลี่ยงไม่พ้น
ค่ะ
นะฮะสมัยลุงจบจุฬาเนี่ยข้าวแกงจานละบาทเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่สามสิบไม่ค่อยจะได้ละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินเดือนเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะเงินเดือนจบปริญญาตรีเนี่ยก็ประมาณแปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งเนี่ยนะฮะพันหนึ่งเรากินข้าวได้พันจาน
อืม
สมัยนี้เงินเดือนหมื่นห้ากินข้าวไม่ได้พันจาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการลงทุนโดยเอาเงินไปฝากธนาคารซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะมันเป็นการลงทุนซึ่งมีรัฐบาลเป็นประกันว่าคุณขาดทุนแน่
ค่ะ
เพราะว่า inflation มันสูงมาก
อืม
ทำไม inflation ตัวเลขถึงถึงสูงไม่เหมือนกับตัวเลขซึ่งรัฐบาลให้ ก็เพราะรัฐบาลไม่มีรัฐบาลที่ไหนข้อที่หนึ่งไม่มีใครให้ความจริงประชาชน
อืม
ข้อที่สองประชาชนไม่เข้าใจ inflation มันเป็นตัวเลขของของการเงินซึ่งมัน inflate บนตัว inflate เดิม
อืม
คืออย่าง มันมันไม่ใช่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ของเงินต้น
ค่ะ
มันเปอร์เซ็นต์ของการเพิ่ม
อืม
รุนแรงมากนะครับ
แต่ว่าคนจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
อย่างถ้า คนไม่เข้าใจไม่เข้าใจเรื่องนี้เข้าใจยากมากนะฮะถ้าบอกว่า
อืม
inflation ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจะออกคำนวณออกมาได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะน้ำมันสมัยก่อนโรงเรียนสื่ออยู่จุฬาน้ำมันลิตรละสองบาทอย่างมากเดี๋ยวนี้เข้าไปสี่สิบเห็นไหมฮะข้าวแกงจานละบาทเดี๋ยวนี้เข้าไปสามสิบ
อืม ค่ะ
มันเห็นชัดๆนะฮะเห็นชัดๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลงทุน
ค่ะ
เก็บเงินไว้ใช้ในยามแก่ พอแก่ก็จนพอดีเพราะ purchasing power มันไม่มี
อืม ค่ะ
นะฮะไม่มี
อำนาจในการซื้อของเราจะถูกลดลงไปเรื่อยๆอืม
ถูกต้องเพราะว่า inflation เนี่ยฮะ อำนาจในการซื้อมันลดลง
ค่ะ
เงินซึ่งเราคิดว่า มีเงินเดือนสองหมื่นอยู่ได้แล้วนะฮะเมื่อก่อนคิดว่ามีเงินเดือนละพันนี่สบายแล้วนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อยู่ไม่ได้เห็นไหมฮะ
อืมค่ะ
แล้วบำนาญเนี่ยมันก็ยังอยู่ประมาณพันตามเดิมถ้าถ้ากินบำนาญมา
อืม อืม
วันนี้ถ้าจบ รับบำนาญเงินเดือนเท่าไหร่สมมติห้าหมื่นนะฮะรับบำนาญห้าหมื่นเนี่ยอีกสิบปีห้าหมื่นซื้ออะไรไม่ได้เลย
อื
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลงทุนเนี่ยนะฮะ
มค่ะ
มันเป็นการรับประกันโดยตัวเองและรัฐบาลเป็นประกันด้วยว่าขาดทุนแน่ๆ
อืม
แต่ถ้าลงทุนถ้าไม่มีความรู้ยิ่งขาดทุนหนักใหญ่
อืมนั่นน่ะสิคะคุณลุง
นะฮะ แล้วประชาชนก็มีทางเลือกคือหนึ่งยอมขาดทุนตามที่รัฐบาลกำหนด
นั่นก็คือการเอาเงินไปฝากไว้ในพันธบัตรรัฐบาลต่างๆค่ะ
ใช่ซึ่งขาดทุนแน่นอน นะครับแต่ว่าขาดทุนน้อยขาดทุนแค่นั้นเองนะฮะ หรือ จะมาลงทุนอย่างมีระบบ
ค่ะ
เรียนรู้นะครับแล้วก็เอาชนะ inflation
นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแต่ที่คุณลุงพูดมาบอกว่าการฝากเงินในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาล
ครับครับ
อะไรก็ตามที่มีรัฐบาลเป็นประกัน มันดูมีความเสี่ยงหรือว่าขาดทุนแน่นอน แต่เวลาเขาจัดสรรการแบ่งความเสี่ยงตามสินทรัพย์เสี่ยงประเภทต่างๆเนี่ย เวลาดูที่พีระมิดแล้วเนี่ย หลายๆคนก็บอกว่าอ้าวแต่ว่าฝากเงินเนี่ยความเสี่ยงน้อยสุดเลย เราต้องอยู่ในก้อนนี้ก่อนถ้าเรายังไม่รู้ไม่ใช่เหรอคะคุณลุงแท้ที่จริงแล้วมันเป็นยังไงคะ
ก็ คนที่รวยที่สุดคือธนาคารธนาคารเป็นหนี้ประชาชนเห็นไหมฮะ
ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าหนี้ธนาคารเอาเงินไปฝากได้รวยจนที่สุดเห็นไหมคือเขาจำเป็นต้องหลอกครับ
อืม
ประชาชนโดนหลอกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะทั้งโลกนะครับโดนหลอกหมดนะฮะให้เอาเงินไปฝาก
ค่ะ อืม
ดอกเบี้ยไม่มีวันตาม inflation ทันครับ
ค่ะ
ไม่มีวันเลยฮะการไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยยังไงก็ตามเป็นการรับประกันโดยรัฐบาลว่าคุณขาดทุนแน่นอน
อืม
นะครับแต่ทำไมถึงขายได้คนไม่รู้มีเยอะนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ขายกันไปแล้วก็วางตรงนี้เป็นเป็นเป็นฐานของพีระมิดว่าความเสี่ยงต่ำตามจริงไม่ใช่ครับตรงนี้ความเสี่ยงสูงสุดเลยนะฮะแล้วความเสี่ยงอันนี้รัฐบาลเป็นประกันด้วยว่าคุณขาดทุนแน่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้เราควรจะต้องเริ่มต้นวางระบบความคิดของเราใหม่ยังไงคะกับเรื่องของการจัดสรรความเสี่ยงของสินทรัพย์เสี่ยงประเภทต่างๆตรงนี้
คือเราพูดเรื่องความเสี่ยงอย่างเดียวไม่ได้มันต้องพูดเรื่อง risk เนี่ยความเสี่ยงต้องพูดคู่กับ
ค่ะ
return เสมอกำไร
อืม ค่ะ
และอีกตัวนึงซึ่งคนมองข้ามกันหมดเลยคือ liquidity
สภาพคล่อง
สภาพคล่องนะฮะ การลงทุนใน property เนี่ยพวกที่ดินเพื่อการเกษตรนะดูเศรษฐีเมืองไทยซื้อกันหมดเลยเห็นไหม
ค่ะ
เป็นการลงทุนซึ่งมีความเสี่ยงต่ำที่สุดเพราะคุณเคยเห็นที่ดินราคาลดลงไหมไม่มีเลย
อืม
ข้อที่สองมีกำไรสูงสุดสามปีคุณ double ไปเรื่อยๆสูงมาก
ค่ะ
มันมีปัญหาคือ liquidity ไม่มี
อืม
จะขายบ้านขายที่ดินมันบางทีเป็นปีกว่าจะขายได้นะฮะแต่มันไม่จริงในโลกสมัยใหม่เนี่ยเราสามารถลงทุนเนี่ยในกองทุนได้
ค่ะ
liquidity สูงมากขายได้ทันที
กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์
กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะฮะหรือ บริษัทซึ่งลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยกำไร ขึ้นไปตามมูลค่าของที่ดิน
อืม
นะครับมีผลตอบแทนเพิ่มเข้ามาด้วยจากเงินปันผล
ค่ะ อืม
แถมยังมี capital growth นะฮะที่ดินราคาสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็มี liquidity ขายเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
มันเห็นชัดๆนะ
อืม
นะฮะเรื่องอันนี้จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเลยนะครับ
ค่ะ
capital growth บนที่ดินอยู่เฉยๆราคาขึ้นเนี่ยไม่เป็นความเป็นธรรมเลยสำหรับคนยากจนเศรษฐีซื้อที่ดินรวยหมดละ ควรจะมี capital gain tax เหมือนเมืองนอกเขา
อืม
แต่เราเนี่ยมีความเชื่อมั่นในรัฐบาลของเราทุกยุคทุกสมัยนะฮะ
ค่ะ
ว่าไม่ออกอะกฎหมายนี้
ยังไงก็ไม่มีการเสียภาษีกำไรจากที่ดิน
ยังไงก็ไม่มี ยังไงก็ไม่มีนะครับเพราะว่าพวกเขารวยที่ดินกันทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเราอาศัยจุดช่องว่างของศีลธรรมของประเทศซึ่งมันเสื่อมโทรมเนี่ยนะฮะลงทุนตรงนี้ดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
Low risk ความเสี่ยงไม่มีเลย เพราะมันขึ้นแน่
ค่ะ อืม
High return มันขึ้นเสมอ
ค่ะ
High liquidity เพราะไม่ต้องไปรอขายที่ดิน มันขายทุนได้ ขายหน่วยลงทุนได้เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ฐานของพีระมิดควรจะเป็นสิ่งนี้ครับ
คุณลุงคะแต่คุณลุงบอกว่าความเสี่ยงไม่มีเลยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์มันก็มีปัจจัยอื่นๆเข้ามากระทบเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นเกิดภาวะน้ำท่วมหรือไม่ก็ภัยธรรมชาติต่างๆสมมติกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ภาคใต้ทำธุรกิจท่องเที่ยวแบบนี้เรียกว่าเป็นความเสี่ยงที่เราควรต้องพิจารณาด้วยไหมคะ
ต้องก็ต้องพิจารณาครับ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยนะฮะในมันถ้าเรามีมีประวัติของของ
ค่ะ
Data ของ price movement ที่เป็นระบบมาเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เรามีระบบซึ่งจะเข้ามาบริหารความเสี่ยงซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ โดยมีการคำนวณ
ค่ะ
มีการกำหนด constraint ต่างๆข้อจำกัดต่างๆแล้วก็มีการกำหนดเพื่อสร้างเป็น
อืม ค่ะ
mathematical model ขึ้นมา ความเสี่ยงเหล่านั้นหมดไปแล้วนะครับ ในเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้
อืม
มันไม่เหลืออีกต่อไปแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้พูดว่าง่ายนะฮะไม่ได้พูดว่าง่าย
ค่ะ
แต่ว่ามันหมดไปแล้วนะฮะ มันสามารถคำนวณได้หมดนะฮะ
ค่ะ แฟนพันธุ์แท้